ผมก็จะเสนอครับคำตอบให้กับท่านเลย ว่าท่านต้องกำหนดกรอบที่ชัดเจน ว่าคนจนที่ท่านพูดถึงนั้นคือใครอยู่ที่ไหน ท่านต้องสำรวจในเชิงวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ให้หัวคะแนนของท่านเป็นคนไปชี้ ว่าใครควรที่จะรับสิทธิ์ และนโยบายนี้ต้องมีความยั่งยืน ท่านต้องมีนโยบายคู่ขนาน ว่าท่านจะทำยังไง 6 เดือน 12 เดือนผ่านไป ที่จะยกระดับ โอกาสความสามารถ ของคนจนกลุ่มนี้ เพื่อในอนาคตเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแบมือรอรับคูปอง รอรับอานิสงส์จากรัฐบาลต่อไป และนี่ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดในเชิงการแก้ปัญหา ในทางอุปทาน ซึ่งท่านไม่ได้คิด แทนที่ท่านจะนำเสนองบสมทบ ช่วยคนจน ท่านได้กลับนำเสนอนโยบาย เพิ่มค่าลดหย่อนภาษี ซึ่งนอกจากจะไม่มีผลในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่ท่านได้พูดเอาไว้ แม้แต่เพื่อนของผมหลายๆคน ที่พอมีสตุ้งมีสตังค์ ยังพูดกับผมเลยครับท่านประธานว่า โอ้ทำไมรัฐบาลใจดีกับคนมีสตังค์จัง เพราะนั้นผมถึงได้เรียนท่านว่าเมื่อโจทย์เศรษฐกิจเปลี่ยน ปัญหาเงินเฟ้อมี กลุ่มคนที่ท่านควรได้ช่วยเหลือก่อนอื่นใดคือผู้ยากไร้ แต่ท่านกลับปฏิเสธทุกโอกาสที่เราได้นำเสนอต่อท่าน นอกจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หน้าที่ของท่านคือเสนอนโยบาย ที่จะแก้จุดอ่อนเศรษฐกิจไทย และหนึ่งในข้อเสียเปรียบที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ของประเทศไทยโครงสร้างเศรษฐกิจไทยก็คือ เรื่องของอุตสาหกรรมพลังงาน และเมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมพลังงาน ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเราจำเป็นต้องพูดถึงปตท.สาเหตุที่เราต้องพูดถึงปตท.และความเกี่ยวโยงที่ปตท.มีกับท่าน ก็คือปตท.ถึงแม้เป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ยังมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจที่กระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ถึง 52% และความจริงมีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นกลับคืนมาจากกองทุนวายุภักษ์อีกเกือบ 15% ในอนาคต เพราะฉะนั้น ท่านรัฐมนตรีปฏิเสธความรับผิดชอบที่มีไม่ได้ เมื่อสักครู่ท่านจุติอภิปรายเรื่องการบินไทยท่านพยายามที่จะผลักความรับผิดชอบไปที่กระทรวงคมนาคม แต่ท่านปฏิเสธไม่ได้ว่ากระทรวงการคลังมีตัวแทน นั่งอยู่ในคณะกรรมการของรัฐวิสาหกิจทุกรัฐวิสาหกิจที่ท่านถือหุ้นอยู่ เอาเข้าไปนั่งกินเบี้ยประชุมเฉยๆหรือครับ ท่านมีหน้าที่และท่านต้องนำไปสู่การปฏิบัติ ผมจะขออนุญาตเรียนข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับปตท.สักเล็กน้อยเพราะว่า เมื่อวันจันทร์ที่ท่านสวได้อภิปราย ก็มีวายได้มีโอกาสได้ อภิปรายเรื่องของปตท.เช่นเดียวกัน ข้อเท็จจริงนะครับที่ปฏิเสธไม่ได้ ก็คือในปีที่รัฐบาลไทยรักไทย ได้นำปตท.เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ผ่านกระบวนการการแปรรูปครั้งนั้น ทางรัฐบาลได้ขายหุ้นทั้งหมดไป 30% รัฐบาลได้รับ เงิน จากการขายหุ้นครั้งนั้น จำนวนรวมประมาณ 30,000 ล้านบาท ถ้าผู้นำฝ่ายค้านได้อภิปรายไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับว่าปตท.ณ ปัจจุบันกำไร อย่างน้อยที่สุดปีนี้ 100,000 ล้านบาทแน่นอนปตท.มีนโยบายจ่ายปันผล 30% ของกำไรเพราะฉะนั้นหมายความว่าเงินปันผลเพียงแค่ปีเดียว ของการดำเนินการของปตท.เท่ากับเงินทั้งหมดที่รัฐบาลได้รับจากการขายหุ้นในครั้งนั้น แต่ผมก็ไม่ได้โทษรัฐบาลนะครับ เพราะเรียนตามตรงส่วนหนึ่ง อาจจะจริงครับหลังจากจดทะเบียนเข้าเป็นบริษัทมหาชนในตลาดทรัพย์แล้วประสิทธิภาพการบริหารจัดการอาจจะดีขึ้น แถมซ้ำแล้วใครจะไปทราบครับณปีนั้นที่ท่านเอาหุ้นปตท.มาขายในตลาด ว่าโอกาสในการทำกำไรของปตท.จะดีเช่นวันนี้ เพราะนั้นผมไม่ได้มากล่าวหาท่าน อย่างไม่มีความรู้ แต่ผมอยากจะเรียนว่า ในฐานะที่ท่านและกระทรวงการคลังถือหุ้น 52% ในปตท. ท่านต้องยอมรับความจริงเช่นเดียวกันครับ ว่าอำนาจผูกขาดของปตท.นั้นเป็นปัญหา ต่ออุตสาหกรรมพลังงานเป็นปัญหาต่อพี่น้องประชาชน ที่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำมันค่าก๊าซในราคาที่สูงเกินความจำเป็นจริง อันดับแรกครับ และผมเคยพูดเรื่องนี้ ในเวทีอื่นมาก่อน ในเมื่อปตท.กำไรขึ้นเรื่อยๆและกำไรสูงกว่าที่เคยคาดไว้ ทำไม ท่านรัฐมนตรีคลังถึงยัง ยอมให้ปตท.เพียงจ่ายปันผลออกมาแค่ 30% ของกำไรของปตท.กำไร 100,000 ล้านจ่ายปันผล 30% กระทรวงคลังถืออยู่ประมาณ 50% กระทรวงคลังได้เพียง 15,000 ล้านต่อปี ทำไมครับ อีก 70,000 ล้านทิ้งไว้ให้ปตท.ทำอะไร แค่นี้ก็ผูกขาดจะแย่อยู่แล้ว ทำไมท่านรัฐมนตรีถึงไม่พิจารณาที่จะยกระดับปันผล เพื่อรัฐบาลจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น นำมาใช้ประโยชน์ในโครงการต่างๆอย่างเช่นที่ท่านเคยปฏิเสธพวกผมมา นอกจากนั้นผมจะขอเรียนข้อเท็จจริงก็คือปตท.มีอำนาจผูกขาดตั้งแต่ต้นชนปลาย และประเด็นปัญหาก็คือปตท.ใช้อำนาจเหนือตลาดนี้ ในการค้ากำไรเกินควร อันดับแรกปตท.มีปตท.สผ.ซื้อแก๊สมีสิทธิ์แต่ผู้เดียวแถมยังซื้อจากบริษัทลูกตัวเองอีกต่างหาก และ ทุกแหล่งแก๊สที่ซื้อจากสผ.ก็ซื้อในราคาที่สูงกว่าซื้อจากแหล่งอื่น ตรงนี้ไม่ถูกต้อง และอยู่ในวิสัยของท่านรัฐมนตรีที่จะแก้ไขได้ ลงมาที่โรงแยกก๊าซก็ผูกขาด ราคาขายที่ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตขายให้กับบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนก็เป็นราคาที่สูงกว่าที่ปตท.ขายให้กับบริษัทปิโตรเคมในเครือตัวเอง พูดถึงปิโตรเคมครับ แต่ก่อนมีคู่แข่งนะครับปตท.เดี๋ยวนี้หายเกือบหมดแล้ว ค่อยๆกว้านซื้อไล่ซื้อ ทีละบริษัททีละบริษัท จนณวันนี้เหลือเพียงแค่เครือปูนซีเมนต์ไทยที่ยังบังอาจแข่งขันกับปตท.อยู่ การผูกขาดทั้งหมดนี้สุดท้ายเป็นปัญหาเป็นภาระของพี่น้องประชาชน โรงกลั่นปตท.ก็เข้าไปถือหุ้นด้วยเกือบทุกโรงกลั่นแล้ว สถานีบริการคือปั๊มน้ำมัน ก็ไล่ซื้อเขาเพราะกดราคาในส่วนของตรงนั้น เนื่องจากมีกำไรในส่วนของโรงกลั่นเอาเปรียบคู่แข่ง ทำให้ทางเลือกของประชาชนนับวัน ยิ่งน้อยลง เรื่องของนโยบาย LNG ของปตท.ไม่ใช่ว่าผมไม่สนับสนุนการใช้แก๊ส แต่ท่านรัฐมนตรีต้องเข้าใจว่านโยบาย LNG ของปตท.ก็จะนำมาซึ่ง ความผูกขาดการขายแก๊สต่อไปในอนาคตอีก จะเป็นการเพิ่มอำนาจเหนือตลาดให้กับปตท.เพราะนั้น เมื่อมีอำนาจผูกขาดปตท.ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบ โดยเฉพาะไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมต่างๆที่มาลงทุน ต้องอาศัยการใช้พลังงาน และไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟผู้ใช้แก๊ส